พ่อมึงเสียหรือตุยทำไมเราถึงไม่ได้ค่าเลี้ยงดู <coughs> นะครับ มีคดีที่ศาลได้พิพากษาออกมาว่า ค่าอุปการะเลี้ยงดูนั้น จะต้องเกิดขึ้นจาก พ่อกับแม่บิดามารดานั้นจดทะเบียนสมรส หรือว่าหาก พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนั้น พ่อจะต้อง ไปยื่นคำร้องขอ รับรองบุตร หรือยื่นคำร้องขอต่อศาลให้ศาลพิพากษาว่า เด็กนั้นเป็นบุตรของตน หาก เรื่องราวที่พ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วเกิดวันหนึ่งวันใดเป็นอุบัติเหตุ <coughs> เกิดขึ้น มีใครมาทำให้พ่อของมึงตายหรือว่าพ่อของเราตายนั้น เสียชีวิตไป เมื่อเรานั้นยังเป็นผู้เยาว์ยังเป็นเด็ก หรือว่าเรานั้นบรรลุนิติภาวะแล้วเกินอายุ 20 ปี แต่ไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงตนเองได้ ทุพพลภาพเลี้ยงดูตนเองไม่ได้ ผู้ที่ทำให้ พ่อเราเสียนั้นหรือว่าตุยนั้นจะต้องเข้ามารับผิดชอบในค่าอุปการะเลี้ยงดูเราไปตลอด <coughs> หรือเป็นค่าศึกษาจนกว่าเรานั้นจะจบการศึกษา นะครับ ส่วนทำไมถึง เมื่อ พ่อของเราทุยแล้วทำไมเขาถึงไม่เสีย ค่าไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูนั้น เป็นภาษาชาวบ้านที่บอกว่าพ่อกับแม่นั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่พ่อนั้น ได้พาเราไป แจ้งทะเบียนการเกิดทะเบียนคนเกิดนั้นสูติบัตรแล้วก็ บิดาหรือว่าพ่อนั้นได้พาเราไปเที่ยวไปออกงานสังคม ไปแสดงต่อบุคคลทั่วไปว่าเรานั้นเป็นบุตรของเขาเขาให้การศึกษา ได้พาไป เปิดตัวต่อบุคคลอื่นเหมือนกับว่าเรานั้นเป็นบุตรของเขาโดยถูกต้องตามกฎหมาย การที่พ่อ พาที่บิดาการที่บิดาพาเราไปเปิดเผยตัวแสดงต่อบุคคลอื่นว่าเราเป็นบุตรนั้นถือว่าเป็นการรับรองบุตร ซึ่งยังไม่ได้จดทะเบียนการรับรองบุตรนี้เปรียบเสมือนเป็นทายาทโดยธรรม ที่มีสิทธิ์ ที่จะได้รับมรดก ของ ผู้ที่เสียชีวิต หากพ่อนั้นเสียหรือว่าตุยนั้น แม้พ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่พ่อได้รับรองบุตร แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกของพ่อ ในฐานะทายาทโดยธรรมแต่ถ้ามองในส่วนของคำว่า ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนั้นกฎหมายได้จำกัดเอาไว้ว่า จะต้องเป็นบิดา ที่ได้จดทะเบียนสมรส กับมารดาหรือว่าได้ไปจดทะเบียนรับรองบุตรหรือว่าศาลได้พิพากษาให้เป็น บุตรแล้วถึงจะมาเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูนี้ได้สรุปว่า หากไม่ได้จดทะเบียนเรียกร้องไม่ได้นะครับ อย่าไปขอความเห็นใจ อย่าไปร้องขอความเมตตา เพราะกฎหมายบอกว่าพ่อกับแม่นั้นต้องจดทะเบียนสมรสกันเท่านั้น ปัญหากฎหมายปัญหาข้อเท็จจริงมีอยู่มากมาย หากท่านเห็นว่าท่านไม่เข้าใจกฎหมาย ไม่รู้กฎหมาย ไม่เห็นช่องว่าง ไม่เห็นช่องโหว่ไม่รู้หาวิธีแก้วิธีกันอย่างไร รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาทุกคนทุกสายครับ หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์ สมควรที่จะแบ่งปันให้คนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.